ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้จากสุวรรณศรีแมวเหมียวนะคะ จะมาพูดคุยกับทุกๆท่านนะคะ ได้แนะนำเรื่องคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะคะทำไมถึงได้โด่งดังติดชาร์ตระดับประเทศและระดับโลกณขณะนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูประวัติคร่าวๆว่าสาวน้อยบ้านแพงตัวนี้นะคะ มีการก่อตั้งวงมาอย่างไรนะคะดูนะคะ คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านแพง ตำบลแพง อำเภอโกสุมพิสัยนะคะ จังหวัดมหาสารคาม เป็นหมอลำชื่อดังมาตั้งแต่อดีตนะคะ จนกระทั่งถึงปัจจุบัน สาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้รับรางวัลพระราชทาน สาม สมัยนะคะ จากสมเด็จพระเทพนะคะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้รำทำนองรำเพลินนะคะ แต่ทางวงก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนามาเป็นวงหมอลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่น ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะคะ จนถึงปัจจุบันนะคะ ก็ได้รับการตอบรับการเปลี่ยนแปลงจากแฟนเพลงเป็นอย่างดี ก่อนที่จะมาเป็นวงหมอลำชื่อดังในอดีตนะคะ จนถึงปัจจุบันการเดินทางมาพบกันของคุณแม่สุภาพกับคุณพ่อสงกรานต์นามวงศา คุณแม่สุภาพก็ได้ฝึกลำนะคะ อยู่กับคุณพ่ออ่อนตา เจ้าของวงหมอลำชื่อดังในอดีต ก็คือวงพัฒนาลำเพลิน และคุณแม่สุภาพก็ได้ฝึกลำจนได้แสดงเป็นนางเอกนะคะ อยู่กับวงพัฒนาลำเพลิน อยู่มาวันหนึ่งนะคะ คุณแม่สุภาพก็ได้พบรักกับตลกหน้าตาดี ซึ่งก็คือคุณพ่อสงกรานต์นามวงศานั่นเองนะคะ จึงได้ตกลงปรงใจแล้วก็แต่งงานกันนะคะ อยู่มาวันหนึ่งคุณพ่ออ่อนตาเจ้าของวงพัฒนาลำเพลิน ก็ได้เสียชีวิตลง จึงไม่มีใครมาสืบแทนสานต่อ จึงยุบวงลงนะคะ เป็นตำนานไว้จนกล่าวขานมาถึงปัจจุบันนี้นะคะ เมื่อวงพัฒนาลำเพลินยุบตัวลง คุณแม่สุภาพกับคุณพ่อสงกรานต์ก็ได้กลับมาอยู่ที่บ้านแพงนะคะ เออ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ทางคุณพ่อก็จึงมีแนวคิดว่าเออเราควรจะทำวงนะคะ ด้วยเลือดศิลปินสูง จึงชวนคุณแม่สุภาพนะคะทำวงขึ้น แต่ทางคุณแม่ก็ได้คิดว่ามันจะเป็นไปได้ไหม มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ แต่ทางคุณพ่อก็บอกว่าจะทำนะคะ จะทำ คุณแม่ก็เลยตัดสินใจตกลงทำวงด้วยกัน และตั้งชื่อวงตอนนั้นว่าสาวน้อยมิตรบ้านแพงนะคะ ปัจจุบันก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ โดยเริ่มต้นจากการมีสมาชิกในวง สี่สิบ คนถึง ห้าสิบ คนนะคะ มีอุปกรณ์การแสดงแล้วก็ใช้รถหกล้อเพียงคันเดียวในการขนอุปกรณ์นะคะ เมื่อตั้งวงมานะคะ ก็มีอุปสรรคมากมายนะคะ ทำท่าจะยุบบ้างไม่ยุบบ้างนะคะ ด้วยการที่มีเลือดเป็นศิลปิน และก็ต้องอารับผิดชอบนะคะ ลูกน้องอีกหลายๆชีวิต ถ้ายุบก็จะไม่มีรายได้ ลูกน้องเขาก็จะตกงานนะคะ คุณแม่กับคุณพ่อก็จึงต่อสู้มาจนมีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็เวลาผ่านไป สิบ ปีนะคะ สั่งสมชื่อเสียงนะคะ จนมีผู้ชมเริ่มติดตามนะคะ ทำให้คุณพ่อกับคุณแม่นั้นได้รับรางวัลโล่พระราชทานนะคะ ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง เป็นและโล่เกียรติยศปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และนอกจากนั้นก็ได้รับเกียรตินะคะ ที่จะร่วมแสดงกับละครทีวีทางช่องสาม เรื่อง ดาวจรัสฟ้านะคะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จึงได้ส่งไม้ต่อให้กับทายาทคนสุดท้อง ซึ่งก็คือนายยมนินทร์นามวงศา หรือหนุ่มโจของพวกเรานะคะ ได้เข้ามาดูแลและก็สืบสานต่อจากทายาทคนสุดท้องนะคะ ที่เริ่มช่วยงานที่บ้านด้วยการทำหน้าที่เป็นแดนเซอร์ในวัยเพียง สิบหก ปี จากนั้นก็ขึ้นแท่นนักร้องนะคะ มีอัลบั้มเป็นผลงานตัวเอง รักต่างวัยนะคะ ในในวัย ยี่สิบ ปี จากนั้นนะคะ ปัจจุบันก็ก้าวเข้าสู่ตำแหน่งหัวหน้าวงหมอลำ นะคะ ที่ดังที่สุดในยุคนี้นะคะ สำหรับหนุ่มมาดโก้โจยมนิลนามวงศา ที่ได้รับมรดกตกทอดด้านวัฒนธรรมอีสาน จากคุณพ่อสงกรานต์และคุณแม่สุภาพนามวงศา ให้มาบริหารวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน ที่สร้างความฮือฮาให้กับวงการหมอลำในยุคนี้นะคะ นี่ก็คือข้อมูลของอ่าการก่อตั้งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ จากอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ นี่ก็คือข้อมูลดีๆนะคะ จากช่องสุวรรณศรีแมวเหมียว ฝากทุกท่านได้กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ให้กำลังใจสุวรรณศรีแมวเหมียวด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ